สวัสดีค่ะ เมโลดี้มารายงานข่าวให้ฟังค่ะ วันนี้มีข่าวดีมากๆ เกี่ยวกับเทศกาลที่เราคุ้นเคยกันค่ะ เมื่อวันพุธที่วันที่ 4 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ได้ประกาศขึ้นทะเบียนเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าเทศกาลตรุษจีนค่ะ ขึ้นเป็นรายการตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติแล้วนะคะ ว้าว มติสำคัญนี้มีขึ้นที่การประชุมคณะกรรมการที่ประเทศปารากวัย ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 2-7 ธันวาคมนี้ค่ะ คณะกรรมการยูเนสโกให้การรับรองเทศกาลตรุษจีน เพราะมีพิธีกรรมและองค์ประกอบทางวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ และมีความผูกพันกับทั้งสังคมจีนเลยค่ะ เอกสารของยูเนสโกยังบอกอีกนะคะว่า ความรู้และขนบธรรมเนียมดั้งเดิมต่างๆของตรุษจีน ถูกส่งต่อกันมาทั้งภายในครอบครัว ชุมชนรวมถึงผ่านระบบการศึกษาอย่างเป็นทางการด้วยค่ะ ส่วนทักษะงานฝีมือและศิลปะที่เกี่ยวข้องกับเทศกาลนี้ก็สืบทอดผ่านการฝึกฝนค่ะ สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ ที่ช่วยส่งเสริมคุณค่าของครอบครัว ความสามัคคีในสังคมและสันติภาพ คณะกรรมการยังเน้นย้ำด้วยค่ะว่า เทศกาลตรุษจีนนี้แสดงถึงความกลมกลืนระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ แถมยังมีส่วนช่วยส่งเสริมการพัฒนาที่ยั่งยืนในหลาย ๆ ด้าน เช่น ความมั่นคงทางอาหารและการศึกษา และยังมีบทบาทหลักในการเพิ่มความตระหนักรู้ด้านสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะคะ ด้านคุณเหราเฉวียนผู้ช่วยรัฐมนตรีของจีน ก็บอกว่าตรุษจีนเป็นวันหยุดที่สำคัญที่สุดของจีนค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของความหวังและชีวิตที่ดีขึ้น สัมพันธ์กับครอบครัวประเทศและความกลมกลืนกับธรรมชาติ คุณเหราเสริมนะคะ ว่าตรุษจีนถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น มอบความแข็งแกร่งทางจิตใจให้ชาวจีนเสมอมา มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมความปรองดองในครอบครัวและสังคม ขับเคลื่อนเศรษฐกิจและปกป้องสิ่งแวดล้อม และยังช่วยบ่มเพาะการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมทั่วโลกด้วยนะคะ คุณเหรากล่าวว่าการขึ้นทะเบียนครั้งนี้จะช่วยส่งเสริมคุณค่าสากลของสันติภาพและความสามัคคี และเน้นย้ำบทบาทของมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ต่อการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ ตอนนี้ประเทศจีนมีองค์ประกอบหรือพิธีปฏิบัติทางวัฒนธรรมที่ยูเนสโกรับรองแล้วถึง 44 รายการเลยนะคะ เยอะมากๆ เลย เป็นยังไงบ้างคะสำหรับข่าวนี้น่าทึ่งมากๆเลยใช่ไหมคะ แล้วกลับมาติดตามข่าวกับเมโลดี้ใหม่นะคะ บายบายค่ะ